สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับช่องนายไหลยอดอีกเช่นเคย take สองไอ้เปรตแม่งเลย <laughs> กดไปแล้วสองตัวนะครับตอนแรกก็เฮ้ยนะนะ ตอนแรกก็อัดไว้แหละแต่แม่ง stream lag นะครับ มาเอาใหม่อีกรอบหายไปสองตัวไม่เป็นไรเรากดใหม่ได้เออเรามีทั้งหมดตอนนี้ผมมีงบทั้งหมดอ่า กี่โลวะเฉียตกเลขอะเอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบโลเออประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับมา
行動予備隊エーシックスの隊長
ลุยกันต่อเลย
オーキッドよ。
กูจะอัดคลิปทำไมไม่รู้แม่งเอ้ยในเมื่อมันอัดย้อนหลังก็ได้ เออ เออฟ้ามาอืมห้าดาวยังไม่ออกห้าดาวยังไม่ออกไปต่อครับห้าดาวยังไม่ออก
どうも、何かの好きなものは。
ยาวๆไปยาวๆไปบอกเลย นะครับอืมไม่อะเออสีเหลืองมาดีไอ้ทุยสีฟ้า
すみません。ドクターの執務室はこちらでよろしかったでしょうか。
วิกหน้านะครับ
ドクターはいらっしゃいま。
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ผมมีทริคว่ะผมมีทริคมานำเสนอพวกคุณ แล้วเสียงเกมเว้ย แล้วฟังเสียงสิบ ง่าเป็นไง ฟังเสียงเว้ย โอ้โหสัตว์
ビーグルって言います。まあ、体力テストはギリギリでしたけど、見習
ไปเอ้ยบีเกิล โอเคโอ้ผมว่าผมโดนการันตีห้าดาวแน่เลยว่ะดูทรงแล้ว โอ้ fuck
私はアンブリエル、ラテラーノ出身の狙撃手。
อ้า
ってさ。
stack ศูนย์ ตอนนี้ผมมี stack ศูนย์ <laughs> เพราะมัน reset ไปแล้วตอนกดไอ้ blaze ไป คือตอนนี้เริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลย มาแล้วว่ะ โอเคการันตีมาละหนึ่งใบใครวะ เราไม่ skip นะเราขอดูกัน
うちはクロワッサン。旦那さんは運のええお人やな。うちみたいに優秀なんはなかなかおらんで。
อ่าโทษนะ มันก็ไม่ใช่เลดหล่อนไม่ใช่หรอวะ <laughs> โอเคหนึ่งตัวต่อไปครับ กดหนึ่งตัวยาวๆเอาให้หมด
あれれ？
เฮ้ย
はいはーい、クルーズです。
โอ้โห แม่งโคตรเคิร์ดเลย เปิดนะโอเค
今日からお世話になります。術師の
เผื่อค่า skin ไว้ด้วยไม่
スチュワード
<laughs> ไม่เผื่อ เฮ้ยฟังเสียงกัน โอ้ยเฮียห้าดาว
ロドスのドクターとは、
มึงตรงเลทไหมเนี่ย
あなはじめまして。この度ロドスと協定を結ばせていただいたラテラーノの。
มึงตรงเลทไหมเนี่ย ทำไมไม่ตรงเลทวะ เลทอ้าวไม่มีจริงเหรอเนี่ย
こんちは、ドクター。
เอ้ยได้แล้ว อุทาเกะอ๋อโอเค
あたしは宴。オペレーターにはまだ成り立てほやほやだけどね。
โหเด็กแว้นแม่ง
趣味。
โอเคครับ ไปต่อครับ เป้าหมายเราคือ Bagpipe ครับ
こんちは、ドクター。
โอเค ขอบคุณ
あたしは宴。オペレーターにはまだ成り立てほやほやだけどね。
อืมเบิ่มเบิ่มนะคือนะ
我が主の盟友よ、あなたにヒーラの祝福を。
ตอนนี้ ตั๋วทีละใบเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับอืม จะครบยี่สิบโลแล้ว โอ้ยเชี่ย
ビーグルって言います。
กูก็ลุ้นไอ้เหี้ยนึกว่าจะ
まあ、採用テストはギリギリでしたけど。
เห็นมันหายไปนึกว่าจะมี ลูกฟงลูกไฟปะโถเอ้ยแสงขาวจากไฟนีออนแม่งเอ้ย
行動予備隊エーシックスカタパルト着任です。
เอ้ยเร็วสิ
さてさて、あんたはもうろくねん。
มันทำไมมันข้ามไม่ได้วะ ทำไมมันกดข้ามคำพูดแบบเซิร์ฟจีนไม่ได้วะเศร้าอ่ะเออแตก
ビーグルって言います。まあ、採用テストはギリギリでしたけど。
มาใส่ในซีซีนะฮีคีไกตา กูฟังจนจะพูดได้แล้วนะ เปิดรีคูดทุกวันแม่งเจอแต่หน้าบีเกิล โอเคแตก
こんちは、ドクター。あたしは宴。オペレーターにはまだ成り立てほやほやだけどね。
โอเค
どうも。
เมเทโอ
私はメテオ。森の弓使いよ。
อะลูกค้าโทรมาไม่เป็นไรครับ โอ้โหยังน้ำเงินอยู่ว่ะ
はじめまして、ドクターくん。
เออ
私はパフューマーのラナ。グムって言うんだ。
เอาละครับ
君がドクターって？
ได้เวลาแล้ว
ロドスのみんなと一緒に
สิบตัว
グムたちを助けてくれたこと。
นะครับก่อนอื่นเราต้องเตรียมอะไรไหมไม่ต้องเตรียมพ็อปแม่งแล้วกดแม่งเลยว่าจะเตรียมพ็อปซะหน่อยไม่เตรียมแล้วเออขอฟังเสียงกัน เฮ้ย โอ้ชิต ดีครับคุณอาเซิร์ชสองใบว่ะ ผม skip ไปกัน โอเค ได้ตัวใหม่แล้วอ่ะ โอเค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  ได้อยู่ได้อยู่ เอ็กซ์ คิว นายจะรักเราเกินไปแล้วนะ มาครับ ตัวไปที่สอง ตอนนี้เหรอครับ นี่คือโลที่สี่สิบแล้วครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แบบไป มาเถอะ กี่ใบใบสุดท้าย
どうも。
โอเค ค่อยๆเปิด
私はメテオ。
เราจะค่อยๆเปิดไป
森の弓使いよ。
プリムと申します。以前はラテラーノ護衛隊に所属しておりました。
ตัวเธอ
ラバ術師だ。
ให้ฉันเก็บไว้ตัวอื่นบ้าง
暇でしょうがなかったから、なんとなくここに来た。
こんちは、ドクター。あたしは宴。オペレーターにはまだ成り立てほやほやだけどね。ビーグルって言います。まあ、
ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ
採用テストはギリギリでしたけど。
ตัวที่สี่ใช่ไหม
こ、こんにちは。僕はグレイと言います。こ、こんにちは。僕はグレイと言います。
สี่ยังสี่อยู่น่าจะใกล้ละ
はじめまして。ロープって呼んで。ああ、これ、君のアイディーカードだよ。
เอ้ยมึงโหลดเลยดิเด็ด สามเกมไม่ใช่
行動予備隊エーシックスの隊長
ยังไม่ใช่ จะมันโหลดอะไรตะกี้วะ
オーキッドよ。
<laughs> มันโหลดอะไรวะ
ドクターというのは。
ไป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 
私は
พ่อมึงดิเฮีย
感染者の身ではあるが、一介の者の札。我が診療所アザゼルを再建し、家族を守るために、ロドスにこの身を預けよう。
ยังซื้อไม่ได้ยังซื้อไม่ได้ ต่อไปเพชรแดงนะครับ โอเคลุยกันต่อครับ สแต็กแตกแล้วครับหนึ่ง โอ้โห หนึ่งสองสามสี่โอเค ต่อไปครับ สแต็กครั้งที่สอง โอ้โห ไม่เลย อิสคามอีกแล้ว ต่อไปครับ สเต็กครั้งที่สาม โอเค ต่อไปครับ สเต็กครั้งที่สี่ คือกูบนไว้แล้วนะ ถ้าเกิดเว็บไปออกนะ วาดรูปหน้าปกให้นะคุณ เกมดีมาก สเต็กครั้งที่ห้าครับ โอเค อันนี้ใช้เพชร เพชรทองแล้วนะครับ เม็ดทองแล้ว โอเค โลที่หกสิบ ยังไม่มา ผมกดได้อีกกี่โลเนี่ย ผมกดได้อีกสามโล โลเนี้ยไม่ออกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นี่คือโลที่เจ็ดสิบแล้ว ต้องออกหกดาวแล้ว ต้องออกหกดาวแล้วล่ะ ถ้ามึงไม่ออกกูว่ามึงโกงกูแล้วล่ะ ใบที่สอง
マトイマル、
ขอละแบบไป
ロドスに参上だ。戦いは全て我が輩に任せ。
ขอละ ขอละ ขอละ
こんにちは。
เออ ตรงนี้ดิวะ
お前さんがドクターだべ。
แม่งเอ้ย
ロンメンのチェン警視からここでは助っ人が見つかると聞きまして。
เออ ตรงนี้ดิ
まずはサインバックパイプッタよし。あ、オペレーター契約前日退団。
เออรอดแล้ว
なんだべこれ。
รอดละโอเค มา ได้เวลาใช้กรรมที่เรา เอ๊ะ ชดใช้กรรมที่เราก่อไว้ครับ ไป อี สอง กัน โห ลิสคาม เดี๋ยวนะ ผมขอดูลิสคามก่อน โหสามเลยวะโอเค มา แบบไปครับ ลุยเลย
うちにとってロドスへの加入は儲けものだったよ。オリパシーも感染者も最初は怖かったけど、
ผมหมดไปสาม
逃げてちゃ何も解決できない。そうだべ。
ผมผมหมดไป ร้อยยี่สิบโลครับ
うちも自分のすべきことがはっきり分かったよ。
ผมผม
ドクターのおかげだね。
ผมหมดไปร้อยยี่สิบโลครับ